สวัสดีครับพบกับผมป๊อปปี้นะครับกับรายการ The Financial ฮะเป็นรายการที่จะมาย่อยเรื่องการเงินยากๆให้เข้าใจง่ายๆ ภายใน สาม นาที ในยุคอีคอมเมิร์ซแบบนี้ครับมองไปทางซ้ายมองไปทางขวาเนี่ยทุกคนก็ต้องซื้อสินค้าออนไลน์กันทั้งนั้นฮะดังนั้นอาชีพที่เป็นที่นิยมและสุดฮิตเลยก็คือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับยอมรับตามตรงเลยนะรายได้เขาดีมากๆดีไม่แพ้กับงานประจำเลยเผลอๆอาจจะมากกว่าซะด้วยซ้ำทั้งๆที่ยอดขายก็ทะลุเป้าทุกเดือนเลยนะครับแต่แปลกใจไหมฮะว่าทำไมเวลาไปกู้ซื้อบ้านกู้ไม่ผ่านก็ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองสักทีนะครับแล้วเราไปดูสาเหตุกันหน่อยดีกว่า สาเหตุหลักนะครับเกิดจากการที่ไม่ได้เก็บหลักฐานการใช้จ่ายทางธุรกิจนะครับอย่างเช่นใบวางบิลเอ่ยการสั่งซื้อสินค้าเอ่ยจึงทำให้พิสูจน์ไม่ได้เลยนะครับว่าเงินเนี่ยมาจากการขายออนไลน์จริงหรือเปล่าและอีกหนึ่งสาเหตุนะครับก็คือการไม่ยอมแยกบัญชีธุรกิจกับบัญชีส่วนตัวครับจึงทำให้ธนาคารเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ statement ได้ยากและดีไม่ดีนะฮะอาจจะกู้ไม่ผ่านเลยซะด้วยซ้ำพอรู้สาเหตุการกู้ไม่ผ่านแล้วเนี่ยต่อไปนะครับเรามารู้วิธีการกู้ซื้อบ้านให้ผ่านฉลุยในแบบฉบับของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์กันครับ เริ่มจากการเตรียมเอกสารให้พร้อมกันก่อนเลยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ต่างเลยนะฮะทั้งเอกสารขั้นพื้นฐานไม่ต่างกับคนที่ทำงานอาชีพประจำเลยแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะครับจะต้องรวบรวมการยืนยันรายได้อื่นๆแทนสลิปเงินเดือนครับ หนึ่ง ภาพ capture หน้าเว็บร้านหรือเพจร้านที่ตัวเองขายอยู่ครับ สอง ทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ถ้ายังไม่ได้จดต้องรีบจดก่อนยื่นกู้นะครับ สาม ภาพถ่ายของสต็อกสินค้าที่ขายทั้งหมดรวมถึงภาพสถานที่เก็บสินค้าด้วย สี่ ใบสั่งซื้อสินค้าที่เราซื้อมาขายต่อย้ำนะครับว่าควรเก็บไว้ทุกบิลทุกใบเสร็จเลยครับ ห้า เอกสารการส่งสินค้าผ่านขนส่ง หก statement ย้อนหลัง หก เดือนของทั้งบัญชีธุรกิจและบัญชีส่วนตัวครับขั้นตอนต่อมาคือการจัดแจงรายได้ให้ชัดเจนครับซึ่งก่อนที่จะกู้ซื้อบ้านนะครับต้องวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆและก็ทำ statement ให้ยังคงดูสวยงามเพื่อกู้ให้ผ่านง่ายยิ่งขึ้นครับอย่างแรกนะครับอย่างที่บอกไปเลยก็คือต้องแยกบัญชีส่วนตัวกับบัญชีธุรกิจออกจากกันก่อนนะครับและต้องเก็บการยืนยันหลักฐานทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งการโอนเงินจากคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เราขายทั้งหมดต้องเก็บเอาไว้แนะนำนะครับว่าให้เก็บ statement หก เดือนย้อนหลังก่อนยื่นกู้นะครับและที่สำคัญนะครับต้องจ่ายภาษีให้ครบตรงต่อเวลาทุกปีนะครับผู้ค้าออนไลน์บางคนอาจจะมีความสนใจในการกู้ซื้อแบบนิติบุคคลมากกว่าบุคคลธรรมดานะครับเพราะข้อดีมีความน่าเชื่อถือที่มากกว่าธนาคารอนุมัติได้ง่ายกว่าและเสี่ยงในภาระหนี้สินที่น้อยกว่าเพราะแยกหนี้ธุรกิจออกจากตัวเจ้าของอย่างชัดเจนครับถ้าอยากกู้ซื้อแบบนิติบุคคลก่อนอื่นก็ต้องไปจดทะเบียนแบบนิติบุคคลก่อนนะครับและนำสำเนาพร้อมกับเอกสารไปยื่นแต่ถ้ามีผู้ถือหุ้นแนะนำนะครับให้เอารายชื่อของผู้ถือหุ้นทุกคนยื่นร่วมไปด้วยครับแต่การกู้ซื้อบ้านแบบนิติบุคคลนะครับก็จะมีข้อจำกัดซึ่งต้องยอมรับนะว่าอาจจะไม่ดีเท่ากับการกู้ซื้อบ้านแบบบุคคลธรรมดาอาจจะต้องจ่ายดอกเบี้ยที่แพงกว่าระยะการผ่อนก็สั้นกว่าต้องลองเปรียบเทียบกับเงื่อนไขของธนาคารดูนะครับหลังจากเตรียมความพร้อมเสร็จแล้วนะครับถึงเวลาที่ต้องเลือกธนาคารเพื่อยื่นกู้สินเชื่อครับ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีธนาคารที่ออกแบบสินเชื่อไว้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โดยเฉพาะ อย่างเช่น ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงศรีอยุธยาครับ และอย่าลืมนะครับว่าก่อนที่จะยื่นกู้ต้องทำการเปรียบเทียบเงื่อนไขของแต่ละธนาคารให้รอบคอบก่อนนะ เพราะว่าเราจะได้เงื่อนไขที่ตอบโจทย์เราที่สุดครับ และยังมีอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆนะครับสำหรับผู้ค้าออนไลน์ที่ต้องการจะกู้ซื้อบ้านได้อย่างราบรื่นครับ นั่นก็คือ Sansiri Home Financial Planner บริการจากแสนสิริครับที่จะคอยให้คำปรึกษาทางด้านการเงิน รวมถึงดูแลทุกขั้นตอนให้กู้ซื้อบ้านได้อย่างราบรื่นเลย เห็นไหมล่ะครับว่ายุคนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ถือเป็นอาชีพที่มั่นคงนะครับและก็สามารถกู้ซื้อบ้านผ่านได้สบาย ไม่ต่างกับอาชีพประจำเลยนะครับส่วนวันนี้นะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Sansiri PLC กันด้วย และวันนี้แสนสิริเขามีกิจกรรมดีๆมามอบให้ด้วยนะครับสามารถติดตามกติกาได้ที่ description box ด้านล่างนี้เลยครับ ใน อี พี หน้านะครับเราจะมีสาระดีๆอะไรมาแนะนำกันอีกนะครับติดตามชมกันด้วยกับรายการ The Financial และผมป๊อปปี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย